สวัสดีค่ะ คุณ มา ความลำบากได้เริ่ม
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
สวัสดีค่ะ ก็มาที่สนามกีฬา ไม่ได้มาดูกีฬาจะมารับบทเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยหนึ่งวันได้นัดกับเพื่อนๆไว้กำลังจะมา เราจะเดินไปเข้าซอยที่
เกษมสันต์สอง เพื่อที่จะไปชมพิพิธภัณฑ์จิมทอมสันที่อยู่ในซอยนั้น ในระหว่างทางก็ได้เจอเพื่อนในกล้องระหว่างที่ตัดต่ออยู่ และเดินกันต่อถึงซอยเกษมสันต์สอง และเดินไปอีกประมาณ สามร้อย เมตรก็ถึงพิพิธภัณฑ์ ถ้าจะมาทาง บี ที เอส นะคะ ลงทางออกหนึ่งแล้วก็เดินมาเรื่อยๆเลยค่ะ ลงที่ บี ที เอส สนามกีฬาทางออกหนึ่ง
อยู่บางบุคลองเดี๋ยวตามมาก็เข้ามาคนเดียวก่อน เดี๋ยวไปรอข้างใน เขาบอกว่าเดินเข้ามาในซอยไม่ไกลก็จะถึงแล้ว ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ต่างชาติเข้ามาในพิพิธภัณฑ์นี้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน เขาบอกว่าเดินมาสุดซอย เออในที่สุดเราก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเข้าทางไหน ตอนนี้เราก็ได้ถึงพิพิธภัณฑ์จิมทอมสันเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ
Wow.
สวัสดีค่ะ อยู่กันที่นะคะ พิพิธภัณฑ์จิมทอมสัน ซึ่งวันนี้เราจะมาเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยหนึ่งวัน มีเพื่อนมาด้วยค่ะ คุยกับปาร์ตี้นะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนมหาลัย
ถ้าพูดถึงจิมทอมสันเราก็จะนึกถึงผ้าไหมไทย เป็นผู้ที่ทำให้ผ้าไหมไทยดังไกลไปทั่วโลก ซึ่งนำมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จิมทอมสันได้เข้ามากรุงเทพเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนกันยายน คริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่ห้า ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง
ฝนมันตกอะ ฝนมันเริ่มตกแล้ว มาเติมพลังด้วยการกินกาแฟก่อน หนึ่งแก้วหอมมากเลย คุยเอากาแฟปะ
ชาไทยป่ะมึง
ไม่กินชา เราจะกินผลไม้
แม่เดี๋ยวกูไล่ให้หมดเลย
อเมริกาโน่
มันมีกันนอนนี่คืออะไร
อเมริกาโน่ อ๋อเธอเคยมาแล้วใช่ไหม
ก็เคยแล้ว
เราไม่เคยมามึงพูดได้เลยว่าเขาไม่มี
เคยมาหางาน
ระหว่างรอกาแฟก็ได้น้ำเปล่ามาหนึ่งกระป๋อง ขอดื่มน้ำเปล่าเย็นๆก่อนที่จะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์และก็สวนข้างใน
เอ้ามึงแล้วไปไหนอะ
อร่อยอันนี้อันนี้ก็คือได้รีวิวฟรี
ไม่กินฟรีมารีวิวค่ะ
อร่อยหวานกลมกล่อมใช่
อืม
อร่อยหวานกลมกล่อมใช่
อร่อยแบบไม่ขออีก
อะไรนะ
อร่อยแบบไม่ขออีก
รีวิว
ไม่ต้อง
เพราะว่ามันดีให้เขาไว้ขาย
กินไปนานๆก็มีแต่คำถามอะ
อืม
ยิ่งกินยิ่งมีคำถาม
น้ำอะไรยิ่งกินยิ่งขมวดคิ้ว
feel แบบธรรมชาติ
ไม่มันเป็นชาแท้ชาแท้แบบ
หมักอ๋อชาหมัก
อืมชา
อ๋อ ตอนนี้ก็กำลังไปไหนไม่ได้เพราะว่าฝนตก
กูไปที่กูก็บอกแล้วแต่พวกมึงเถอะจ้า
อ่ะคุย
แบบชุ่มฉ่ำ
ฉ่ำมากเฮ้ยอันนี้ดอกอะไรอ่ะ เธออันนี้ต้นอะไร
เอาแบบคนไทยพูดไปเรื่อยหรือเอาเรื่องจริงอะ ถ้าถ้าแบบเราก็น่าจะเป็นคนไทยพูดไปเรื่อย
A few moments later.
ถ้าจะเข้ามาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ตรงนี้ก็มีสองโซนแบ่งเป็นโซนข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะคะ ราคาเข้าก็อยู่ที่ สองร้อย บาท แต่ส่วนข้างล่างในสวนชมสวนอะไรแบบนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาท
ที่มันดูเหมือนตัด
จริงเหรอ
พาเข้าไปชมข้างในเรือนไทยกัน แต่โดยส่วนตัวก็ชอบในความเป็นไทยๆแบบนี้ เดี๋ยวไปชมข้างในกันค่ะ
อะไรไม่รู้เลยนะ น่ารู้จัก
จริงๆทอมสันเก่งอยู่อย่างหนึ่งคืออะไรนะเอาเข้ามาได้ไงทั้งหมดเนี่ย
อะไร บ้าอันนี้ของไทย เปล่า
ไม่รู้ของเขาหมดเลย
ก็เขาเขาอยู่ที่นี่ถ้าเถียงไหมอะ
เอ้า
ประวัติมันมันไม่ละเอียดอะ
เขาหมดเลย
หลังจากที่จิมได้หายตัวไปก็ได้ทิ้งมรดกเอาไว้มากมาย โดยเฉพาะอุตสาหกรรมไหมไทย และเรือนไทยไม้สักที่ปัจจุบันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจไว้สำหรับชาวไทย และชาวต่างชาติ
I'm gonna go for the garden. For uh, you can Just like that, right? From there and then
ได้สัมผัสถึงของเก่าแก่และก็ของโบราณบอกได้เลยว่าตะลึงตาตะลึงใจมากๆเลย เหมือนได้เข้าไปอยู่ในสมัยอดีต
ก็กำลังจะเดินออกไปจากพิพิธภัณฑ์จิมทอมสันกันแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อกันที่ มิวเซียมสยาม
ไอ้เพื่อนถือกล้องมา
ถ่ายรูปอีกหนึ่งจุด
อ่ะเดินไหม แต่ไปเดินเดินรอบไหมก่อน รอรอรถรอรถเขาเรียกรถอะไร
รถแดงเพราะเราอยู่เชียงใหม่
รถแดง อ่า
นี่คนไทยพูดไปเรื่อย
คนไทยพูดไปเรื่อยนะคะ
ใช่ค่ะ ไปอยู่ที่ไหนครับพี่ เราต้องถามไปอะไรนะ ตรงสนามชัยอ่ะ เอ็ม อาร์ ที สนามชัย
ใช่ลองถามเขา
สนามชัย ดูกันว่าเราจะได้นั่งตุ๊กๆไหม
เข้าสยามก็ถ้าเดินตรงผมว่าประมาณ
เฮ้ยได้ขึ้นตุ๊ก
วายขึ้นว่ะ
เที่ยว
ผมหัวกู
ได้เลย ขึ้น
เปิดด้านเดียวค่ะ ประตูแดงซ้ายมือจ้า
เดินไปนู้น
ค่ะ
เดินตรงไปเดียวเลยวัดติดกับวัดบัว
ดอกไม้ใหม่ๆกำละยี่สิบบาท
รวบเดินทางของเรา
อะไรคะ <laughs> หนาวมากเลยค่ะ แล้วเราต้องเดินไปทางไหนเนี่ยอยู่
รอละรอมันที่
ตุกมา ตุกตุกบอกว่าเดินมาไม่ไกล
แต่ว่า เกือบโล
ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่
ร้อนเท่าบ่า
มึงเห็นเต็นท์ปะ
ทำอะไร
ไทยพูดไปเรื่อยไม่มองต่ออะไรเลย
อาบแดดเหรอ ไปท่าเตียนหาอาหารเด็ดมากเลยมีที่แบบร้อยปีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือทำไว้ตั้งแต่ร้อยปีที่แล้วว่าตายแล้ว
นี้เออ
ตายเลยตายตามร้อยปีไปเลย
โอ้โห
เอาหลังเอาหลัง
หลังหลังหลัง
ถ้าไปฝั่งนู้นนะน่าจะสนุก แล้วพรุ่งนี้เข้าไหม อ๋อได้ เอายักษ์คู่ค่ะ อันหนึ่ง มี
พิมพ์บอก ก็ว่าอยู่ ไม่เอาเดี๋ยวไปกินนู่น เอา ว่าไอ้นก นกบินโฉบลงมาตรงนี้
อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
ผัดไทยแล้วก็ร้านอาหารเต็มไปหมดเลยตรงนี้อันนี้ก็ ร้านเยอะคนแน่น ฟิล์ม เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวกำลังดูแมปแผนที่ว่า เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปฝั่ง วัดอรุณตรงนี้ ไปกันต่อที่ท่าเรือ จำนวนโดยสารเรือคันนี้ไปได้เพียง แปดสิบห้า คนเท่านั้นนะคะ เขียนไว้ เลยเมื่อกี้ จะมีอีกวัดหนึ่งคุณใดเหรอ แยกจากเพื่อนเธอ บายบาย เข้าไม่ได้ ต้องแต่งตัวแบบว่าไม่ไม่โชว์แขนนะคะ
เป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวของกรุงเทพสถาปัตยกรรมของวัดอรุณสวยงามมากๆ เข้ามาเนี่ยเจอนักท่องเที่ยวแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ ถึงอากาศจะร้อนเต็มสิบไม่หัก แต่นักท่องเที่ยวก็คึกคักมากๆ ใส่ชุดไทยถ่ายรูปสวยงามกันหลายเชื้อชาติ
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.